เสียง
Q. Q.
F M F F
Q and U
M
stick like glue. Qua. Qua. Queen. Qua. Qua. Quilt. Qua. Qua. Question.
เฮ้ย
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
Qua.
ครับเจ๊
นี่
ครับเจ๊ครับ
ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ครับเจ๊
ยังยังครับเจ๊
ยังครับเจ๊ด้วย
แล้วตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้าง
ครับผม
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้ทำครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำโอ๊ย
เออ ทบทวนอยู่ ทบทวนอยู่นะ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะ
ชอบอยู่
ไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
โอ้ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
รู้แล้ว
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ทำเลย
ครับ
ครับผม
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วเข้า
ครับ
จ้ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเพลงใกล้แค่ไหน ใคร ฟ้าแนงสั่งสอนเกิดซึนว่า โต๊ดเน่าโต๊ดเน้นฟ้าแนงสั่งสอนขี่ม้ามังกรไม่ตอบเลย อืม อะไรครับ
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ วันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีกจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
จบ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
จะ ตาม ผิดจ้ะอย่าให้ทำผิดนะ ไม่ต้อง ให้จะ อืม ไม่คุยกัน อืม
มานี่เลย ตรงนี้เลยลูก เจ๊นี่อะน้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอตกมันกาน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะให้ร้านเจ๊งเลย
โอ้ ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
มันเข้ามาอยู่ได้ไงอ่ะ อืมงงมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ลงหน้า โดนค่าทำขวัญบานแน่ๆเจ๊ อยากเกี่ยวกับฉันดินนะ
สวัสดีคือคือคือ มีน้อง แคม ดาวมีไว้เบิ่ง ดาวไหนสัก ดาวมีไว้เบิ่ง เจ็ดแต่แล้ว เจ็ดแล้วจากไหนจากไหน